สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมารีวิวพ่อแม่พันธุ์ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้ว ให้ชมไป7คู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนซีขาวด่าง แต่วันนี้จะให้ชมแนวแบบสีป่ามั่ง คู่นี้ นับต่อจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกันนะคะ คู่ที่8ตัวพ่อพันธุ์ตัวที่เดินไปเดินมานี่จะขันโยนที่ 4-5 กุก ส่วนตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ขันโยนที่7กุก จะสังเกตเห็นตรงหัวเขานะคะหนิงก็เพิ่งมาเห็นตอนนี้แหละค่ะตอนที่ ทำคลิป ว่าโดนตัวผู้ ไล่ตี ใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนคู่ก็ได้นะคะ คือเดี๋ยวหนิงก็จะแยกก่อน แล้วก็ ให้เขาอยู่กรงที่ชิดกันไว้เหมือนเดิม รอให้เขาแบบ รอให้ตัวผู้เลิกตีตัวเมีย พอเขาอยากจะผสมอีกเดี๋ยวเราค่อยเอาเข้าคู่เหมือนเดิม เพราะว่าบางครั้งก็เสียดายค่ะเพราะเวลาแยกไปแล้วบางครั้งพ่อแม่คู่นี้อาจจะให้ลูกที่เสียงดี ได้กุกตามที่เราต้องการแต่พอแยกไปเปลี่ยนคู่ใหม่อาจจะไม่ได้เหมือนเดิม ฉะนั้นเราก็แยกเขาไว้ก่อนช่วงระหว่างที่เขาตีกันอยู่ เห็นไหมคะขนบนหัวหมดเลยหนิงเพิ่งเจอตอนที่หนิงทำคลิปนี่แหละค่ะ แต่ก็เจอปัญหานี้มาหลายคู่เหมือนกันถ้าดูคลิปเก่าๆถ้าหลายท่านที่เคยได้ดูก็หนิงเจอปัญหาที่ตีกันอย่างนี้แหละค่ะ แต่จริงๆเขาเพิ่งไข่ครบ2ใบไปเมื่อวาน แต่หนิงเอาไปให้นกเขาแขกมือปืนกกให้ พอดูแนวโน้มแล้ว ถ้าจะทิ้งรังแล้วล่ะค่ะ คู่นี้เป็นสีป่าพ่อ 4-5 กุก แม่7กุกแต่ลูกสามารถ หลุดถึง8กุกก็มีค่ะ เป็นบางตัว ส่วนใหญ่ก็จะยืนพื้นที่6กุก ส่วนใหญ่นะคะ แต่ต่ำสุดก็คือ4กุกเหมือนพ่อเขาค่ะเพราะพ่อเขาก็บางครั้งก็หลุดที่4 5 6จะเยอะ หลุดไปที่8ก็จะน้อย หลุดที่4กุกก็จะน้อย ฉะนั้นท่านไหนที่รับลูกนกของคู่นี้ไปก็จะลุ้นตั้งแต่4ถึง7กุก สูงสุดก็8กุก ดูตัวเมียเลยหงอยเลยค่ะ โดนจิกขนออกหมดเลย เดี๋ยวพอหนิงทำคลิปเสร็จเดี๋ยวก็คงต้องแยกก่อน แต่ก็แขวนกรงไว้ ชิดกันนะคะเหมือนเราเทียบกันใหม่ ไปดูคู่ที่9คู่ที่9คู่นี้ตัวผู้จะเป็นปะแป้ง แต่หนิงจำกุกเขาไม่ได้ คือเราเช็คไว้นานแล้ว แล้วทีนี้ก็ลืม พอเราจับมาเข้าคู่ก็เลยจำกุกเขาไม่ได้ค่ะว่าตัวผู้กี่กุก ส่วนตัวเมียนี่คือ4กุกที่เป็นกำไลสีชมพู ส่วนปะแป้งจะเป็นตัวผู้ แต่หนิงว่ากุกก็ คงน่าจะไม่ต่ำกว่า4กุก คือถ้า4กับ4ก็ถือว่ากุกเยอะอยู่ แนวโน้มเข้าคู่ให้ลูกหรือยัง คือแนวโน้มเหมือนเข้าคู่แต่ว่ายังไม่ผสมนะคะ ยังไม่มีลูก ไปดูคู่ที่10เลย คู่ที่10คู่นี้ก็ปะแป้งอีกแล้วค่ะ รู้สึกว่าหนิงกับคุณหมูนี่จะชอบแฟนซี มากกว่าสีป่า พ่อแม่พันธุ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ขาวด่างขาวปะแป้ง กับแม่พันธุ์สีแดง แฟนซีสีแดง ตัวแม่พันธุ์จะเป็น ขันโยนที่8กุก คือ8ถึง9ได้เลยตัวนี้ แม่พันธุ์ก็เป็นลูกของ คู่ที่8ที่หนิงรีวิววันนี้ล่ะค่ะ เขาให้ลูก8ถึง9กุก แต่เป็นสีแดง ส่วนตัวผู้ปะแป้งขันโยนที่5กุก แต่เคยถ้าเอาเขาไปขึ้นกรงแขวนแล้วก็พ่นน้ำตากแดดเขาไปได้ถึง6ถึง7กุก แต่พออยู่ในกรงเพาะ หนิงเห็นเขาขันที่5กุกหนิงก็เลย ให้เขาเป็นพ่อพันธุ์5กุกแล้วกัน5กับแม่แดง8ถึง9กุก แต่ยังไม่มีผลงานเห็น ตัวผู้เรียกรังเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังไม่ผสม ก็อย่างที่หนิงบอกว่า หลายคู่ไม่ยอมผสม ไม่รู้ว่าเข้าคู่แบบไหนอาจจะไม่เรียกว่าเข้าคู่ก็ได้เพียงแต่ว่าเขาไม่ตีกันเขากินข้าวด้วยกัน นอนชิดกัน แต่ไม่ผสม ก็เลยมีหลายคู่ที่ยังไม่ให้ลูก แต่เห็นตัวผู้ขึ้นเรียกรังบ่อยแล้ว เดี๋ยวคงอีกไม่นานนะคะ พ่อปะแป้ง5กุกกับแม่สีแดง 8-9 กุก ลูกออกมาก็ไม่น่าจะต่ำกว่า5กุก คู่นี้เป็นคู่ที่10ไปดูคู่ที่11คู่ที่11คู่นี้ เป็นสีป่าแต่ตัวพ่อพันธุ์ตัวใต้ตาก็จะมีปะแป้งนิดนึง พ่อพันธุ์ตัวข้างล่างขันโยนที่ 5-6 กุก แต่ตัวข้างบนเป็นแม่พันธุ์ขันโยนที่4กุก ดังนั้นลูกที่ออกมาส่วนใหญ่ จะขันโยนที่ 4-5 กุกค่ะ ตัวหนึ่งว่าตัวพ่อพันธุ์น่าจะเป็นลูกของแฟนซีมาก่อน คืออาจจะเป็น พ่อแม่เขาอาจจะมีขาวมาคู่นี้ถึงจะเป็นสีป่าแต่ว่าลูกที่ได้ก็จะมีอยู่2แบบก็คือสีป่ากับสีขาวค่ะแต่ขาวก็ไม่ได้ขาวล้วนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปหนิงจะ รีวิว เสียงขันโยนของลูกของเขาให้ฟังแต่เป็นสีขาว ก็จะมีแต้มที่ข้างหลัง ลูกเขาขันโยนที่ 4-5 กุกแต่ตัวที่หนิงจะให้ฟังคลิปเสียงก็จะเป็นที่4กุก แต่ช่วงหลังนี้เขาไม่ค่อยมีวินัยในการฟัก มันอาจจะเป็นข้อเสียที่เราเอาไข่ไปให้นกเขาแขกกกแล้วก็ฟักให้ ก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่มีวินัยตรงนี้แต่บางครั้งก็ไม่เสมอไปค่ะอย่างบางคู่คู่ใหม่ที่เข้าคู่บางครั้งหนิงก็ให้เขากกเขาฟักเอง แต่เขาก็ทิ้งรังทิ้งไข่ เราก็เลยต้องใช้มือปืน อันนี้เป็นแค่ คือความคิดของหนิงนะคะว่ามันเป็นเพราะเราเอาไข่เข้าไปหรือเปล่าแต่บางครั้งก็ เอ๊ะคู่ใหม่เราก็ไม่ได้เอาแต่เขาก็ยังทิ้ง อาจจะด้วย หลายอย่างค่ะเหตุผลหลายอย่าง อาจจะมีสิ่งรบกวนตอนกลางคืนอาจจะมีหนูอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาทิ้งรัง หรืออาจจะมีแมว มีสิ่งรบกวนนะคะ เพราะปกติแล้ว เขาก็ต้องกกไข่ฟักไข่ของเขาแต่ถ้ามีสิ่งรบกวนเขาก็ต้องทิ้งเป็นธรรมดา เราก็ต้องดูสาเหตุดูต้นเหตุ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาเสียงขันโยนของลูกเขามาให้ฟัง แต่เป็นสีขาวนะคะ ไปดูคู่ที่12คู่ที่12ตัวที่ ยืนบนคอนเป็นตัวผู้กำไลเขียว ขันโยนที่ 5-6 กุกตัวนี้คูอ่างเกือบตลอดเลยค่ะ พ่อพันธุ์ตัวนี้แต่ตัวข้างล่างเป็นตัวเมียขันโยนที่4กุก ก็5 6กับ4ลูกที่ออกมาก็ไม่น่าจะต่ำกว่า4กุก ปกติตัวสีกำไลสีเขียวตัวข้างบนที่เป็นตัวผู้เข้าคู่ยากมากเลยค่ะ ลองเทียบกับตัวไหนก็แล้ว ไม่ยอมก็คือตีเขา คือตีตัวเมีย เทียบก็ไม่เข้า จับโยนเข้ากรงเลยก็ตีเขา ก็เลยอยู่กรงแขวนมานานเลยค่ะพ่นน้ำตากแดด พอถึงเวลาของเขา คือเขาพร้อมที่จะเข้าคู่ คู่นี้ก็คือจับเข้าเลย ไม่มีการเทียบแล้วก็นั่งเฝ้า เป็นไปได้ไง เข้าคู่เฉยเลยค่ะ คือเข้าไปกินข้าวด้วยกันไซขนให้กัน วันสองวัน ขึ้นผสมเฉยเลย เห็นไหมคะบางคู่ไม่ต้องใช้เวลา ถ้าเขาพร้อมเขาชอบละ ก็จะเข้าอย่างเร็วเลย สำหรับเข้าคู่นก ไม่มีทฤษฎีตายตัวว่าต้องเทียบกัน2 อาทิตย์นะเทียบกันเป็นเดือนเทียบกันกี่วัน คือถ้าเขาจะเข้าก็เข้าเลยค่ะ แต่ยังไม่มีลูกนะคะเพราะว่า คือหนิงให้นกเขาแขกมือปืนกกให้ตัวเขาเองที่ไข่แรกๆเลยคือเขากกเอง ก็อย่างที่หนิงบอกไป ว่าบางครั้งหนิงก็ไม่ได้เอาให้นกเขาแขกกกให้ทุกคู่เพราะว่านกเขาแขกอาจจะ ไม่ว่าง แต่ตัวเขาก็ยังทิ้งรังเหมือนเดิม ลูกที่ออกมา เหมือนกับว่ากกมั่งไม่กกมั่ง เขาก็เลยไม่สมบูรณ์ ก็ ตายโคมในไข่เลยค่ะ แต่ยังไงเราก็ถือว่าเขาเข้าคู่สำเร็จอยู่ เดี๋ยวถ้า นกเขาแขกว่าง ก็ให้นกเขาแขกกกให้ก็จะได้ลูกของคู่นี้ แม่4พ่อ5 6ลูกออกมาก็ น่าจะได้สีป่าไหม แต่แม่เหมือนมี ป่าแป้งนิดนึง เห็นไหมคะขนขาวๆเส้นหนึ่ง วันนี้หนิงขอรีวิวพ่อแม่พันธุ์แค่5คู่ ก็วันก่อน7คู่วันนี้5คู่ก็เป็น12คู่ แต่วันนี้จะเป็นแนวสีป่าแบบป่าแป้งด้วย เดี๋ยวไปชมลูกนกที่ อายุ2เดือนขึ้น ว่าช่วงนี้หนิงมีไหมมีแบ่งไหม ก็มีหลายท่านที่ทักเข้ามา แต่หนิงว่าหนิงยังไม่พร้อมที่จะแบ่งค่ะ ดูเหมือนเขายังจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วก็มีท่านที่ ถ้าหนิงจำไม่ผิดน่าจะเพชรบุรี อยากได้ลูกนก4ตัวแต่ขอเป็น 5-6 กุกก็คือกุกเยอะหน่อยหนิงก็ดูให้อยู่ค่ะแต่บางตัวมันเหมือนจะกุกต่ำไปก็คือ 3-4 กุก ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะได้ 5-6 กุกที่4ตัวนะคะ เดี๋ยวไปชมลูกนกกันเลย ลูกนกกรงแรก กรงนี้มี5ตัว อายุก็ราวๆ2เดือนขึ้น แต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ ข้างในอะค่ะที่อยู่ข้างตัวสีขาวตัวนี้คืออายุได้แค่1เดือน ตัวนี้จะเป็นตัวที่หนิงต้องเก็บเขาไว้เพราะว่าเขาหนีค่ะหนิงตั้งชื่อให้เขาเลยว่าเจ้าหนี วันก่อนตอนที่เขาอยู่กับพ่อแม่มือปืนหนิงเปิดกรงเอาอาหารให้แล้วเขาบินสวนมือหนิงออกมาเลย นี่ค่ะตัวกำไลเหลืองตัวเล็กๆตัวนี้อายุได้1เดือน เขาเป็นลูกของแม่แดง 4-5 กุก กับพ่อสีป่า5กุก คอกพี่ก็จะขันโยน 4-5 กุกเหมือนแม่เขา ก็จะมีป่าแป้งใต้ตาเพราะว่าแม่เขาสีแดงแต่พ่อเขาสีป่าหนิงทำนกหลุด ก็หลายตัวค่ะแต่ว่าเวลาเขาบินไปแล้วเขาเคยอยู่กับพ่อแม่แล้วก็จะรู้สึกหิว ก็จะไปเที่ยวอยู่ประมาณ2วัน พอเหนื่อย ไปท่องโลกกว้างก็จะกลับมา ก็จะเป็นอย่างนี้ตัวนี้ตัวที่4ที่หนิงทำหลุด แต่เขาก็จะกลับมาทุกตัวเลยค่ะ ท่านไหนที่ทำนกหลุดกลับมาไหมคะ แต่ที่กลับอาจจะเป็นนกเด็กค่ะ วันที่เขาหลุดเขาอายุได้แค่23วัน ตอนนี้ก็กลับมาแล้วอายุ1เดือน เดี๋ยวจะต้องเก็บเขาไว้เพื่อเช็คกูกว่าจะได้ 4-5 เหมือนแม่ไหมแต่คิดว่าเหมือนละค่ะถ้าเป็นตัวเขานะคะแต่หนิงก็คิดว่าเป็นตัวเขาละค่ะเพราะหนิงยังไม่เห็นนกป่าแถวนี้เลย ตัวนี้ก็จะหางขาวแต่ก็สวยนะคะ ช่วงนี้ไม่มั่นใจในลูกนกเลยเพราะว่าบางครั้งก็ ลืมว่าเป็นไข่ของใครเขียนไว้ก็จริงค่ะแต่บางครั้งเราก็สลับไปสลับมา จนลืมไปเลยว่าไข่ของใคร ฉะนั้นถ้าแบ่งลูกนกไปแล้ว เดี๋ยวกุกเพี้ยนขึ้นมา เดี๋ยวกลัวโดนตำหนิ ขอรอเป็นรอเช็คกุกเลยละกันค่ะ แต่บางตัวก็ชัวร์อย่างสีขาวตัวนี้ ก็เป็นลูกของพ่อ56กับแม่4กุกคอกพี่ขันโยนที่ 4-5 กุก ส่วนตัวด่างนี้คือติดจองค่ะก็คือมีหลายท่านที่อยากได้ด่าง ตัวนี้ก็เลยติดจองแต่ดูเขาแข็งแรงค่ะ ตัวที่แข็งแรงหรืออ่อนแอเราก็จะดูจากการที่เขา บินเก่งขึ้นคอน แต่บางตัวก็จะแบบ เรียบร้อยดู เชื่องเชื่องซึมซึม แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะป่วยเสมอไปนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นตัวเมียที่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ มีด่างอยู่2ตัวแต่ก็ติดจองค่ะ ตัวข้างบนมีโอกาสได้ 3-5 กุก เพราะว่าคอกพี่เขามีทั้ง3มั่ง5มั่ง ส่วนตัวข้างล่างกำไลสีเหลืองนี้มีโอกาสได้ 4-5 กุก หนิงจะบอกได้ตามคอกพี่ แล้วก็พ่อแม่ของเขา ตามกุกของพ่อแม่ กรงนี้มีลูกนก5ตัว ไปดูกรงที่2กรงนี้6ตัว ตัวข้างบนนี้จะเป็นเกล็ดแก้วสีดั้งเดิมเป็นคู่เกิดกับเกล็ดแก้วสีแดงตัวนี้ ติดจองท่านที่สกลนคร ตอนนี้เขาอายุได้2 เดือนครึ่ง ตัวข้างบนที่เป็นสีดั้งเดิม จะคึกคักกว่าค่ะ ช่วงแรกๆนี่คือตัวสีแดงสีส้มตัวเนี้ย สีแดงแล้วกันนะคะหนิงเรียกสีแดง จะไม่ค่อยคึกคัก จะไม่ค่อยบินขึ้นคอน ตั้งแต่ช่วงที่เขาอายุ1 เดือนก็จะอยู่แต่เดินไปเดินมา หนิงก็เลยแต่เขาแข็งแรงอยู่นะคะไม่ใช่ว่าเขาป่วยนะคะแต่หนิงมองว่าเขาอาจจะเป็นตัวเมีย แต่ตัวข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้เพราะว่าเขาเป็นคู่เกิด อายุกรงนี้ก็ เท่าๆกันกับกรงเมื่อกี้อะค่ะ2 เดือนขึ้น แต่อาจจะยังไม่ถึง3 เดือน บางตัวก็สร้อยเริ่มขึ้นแล้ว กรงนี้มี6ตัว ไปดูกรงที่3ลูกนกกรงที่3กรงนี้มี6ตัวค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ขนอาจจะบนหัวอาจจะหลุดมั่งอาจจะเกิดจากการบินชนกรง หรือไม่ก็ไล่จิกกัน แต่ช่วงนี้ อาจจะยังไม่สวยค่ะเดี๋ยวพอเขา เริ่มได้อายุ 7-8 เดือนก็จะเริ่มสวยแล้ว สำหรับขนของเขานะคะ อายุก็4เดือนขึ้น เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะ เคาะให้ได้ยินแล้วล่ะค่ะ เขาก็จะค่อนข้างแข็งแรงดีแล้วเพราะว่า4เดือน 4 เดือนขึ้นสร้อยก็แต่ก็ยังไม่เต็มนะคะสร้อยยังไม่เต็ม คือขึ้นแล้ว มีท่านหนึ่งที่น่าจะเพชรบุรีสั่งลูกนกหนึ่งไว้4ตัวแต่ขอเป็นกุกที่ 5-6 กุก กุกสูงหน่อย แต่หนิงยังเช็คให้ไม่ได้นะคะที่กุกสูง เพราะว่าอย่างสีขาวในกรงนี้ เขาก็น่าจะได้แค่ 3-4 กุก แต่ว่า อายุก็ 4-5 เดือน น่าจะไม่ใช่ลูกนกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวสักพักเขาก็คงจะเคาะให้ได้ยินแล้ว วันนี้หนิงก็มาอัปเดต ต่อจากคลิปที่แล้วพ่อแม่พันธุ์ที่หนิงเข้าคู่ไว้บางคู่ก็อาจจะให้ลูกแล้วบางคู่ก็ยังไม่มีลูก แล้วก็อัปเดตลูกนก ที่กำลังเช็คความสมบูรณ์แข็งแรงในช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ มีมาฝากแค่นี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ